สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่เดิมนะครับ บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่โกดังสามนะครับ จะพามารีวิวนะครับตัวรถนะครับผมเก๋งขนาดกลางนะครับผมที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมคันหนึ่งเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Honda City 1.5V CNG นะครับเป็นตัว CNG เดิมแท้โรงงานนะครับซึ่งจะปลอดภัยแล้วก็ประหยัดค่าเชื้อเพลิงมากๆนะครับตอบโจทย์กับใครหลายๆคนนะครับที่หารถที่ใช้งานประหยัดค่าเชื้อเพลิงนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับเลขไมล์วิ่งไปได้ประมาณ แปดหมื่น โลนะครับราคาค่าตัว สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามารถผ่อนเริ่มต้นนะครับเบาๆนะครับเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถนะครับจะน่าสนใจยังไงผมพามารับชมพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ สำหรับด้านหน้าของเขานะครับกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับผม สามชั้นนะครับมาพร้อมตบกับตัวโลโก้ตัวแบรนด์นะครับของ Honda นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนชุดไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟ Multi Reflector นะครับ โคมเดิมแท้โรงงานนะครับผมมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวในโคมนะครับ ในส่วนของสภาพโคมไฟนะครับก็ยังสวยๆเงาๆนะครับผม มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะครับผม ผิวพรรณตัวรถนะครับสังเกตตัวเหลี่ยมสันตัวรถนะครับ ยังมีให้เห็นชัดๆนะครับผมผิวพรรณเดิมๆบางๆนะครับนี่เคาะไปบางๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้มีการติดตั้งสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับได้ไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับสำหรับตัวชุดแต่งติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับจะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทาง Honda นะครับผมเป็นล้อแม็กนะครับขอบนะครับสิบห้านะครับผม แต่ว่าตัวปียางนะครับ ปียางนี่เริ่มเสื่อมแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมดูแลให้นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มาดูในส่วนของภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆนะครับผมด้านแก้มชิดๆแบบนี้นะครับรถไม่มีโดนมานะครับสำหรับด้านแก้มนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับของเขาก็จะมีติดอยู่ที่ด้านแก้มของตัวรถด้วยนะครับผม สำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่มือจับนะครับจะได้เป็นงานโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้มีการติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มเลยนะครับ ฟิล์มก็มีติดตั้งมาให้แล้วนะครับน่าจะประมาณรอบคันเป็นแบบหกสิบนะครับผม กระจกเดิมแท้ Honda นะครับผมเดิมๆเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับ สำหรับตัวแก๊ส CNG นะครับเดิมๆโรงงานนะครับคันนี้เพิ่งมีการไปตรวจตัวแก๊สมานะครับเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนหกนะครับปีหกหกนี่เองนะครับผมนี่เพิ่งตรวจมานะ ของเรามีการดูแลใส่ใจอย่างดีนะครับ ลูกค้าครับ ได้คันนี้ไปนะครับไว้ใจวางใจได้เลยเรามีการตรวจเช็คดูแลสภาพทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวแก๊สหรือตัวโครงสร้างตัวถังนะครับยังคงเป็นโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับผม ต่อไปในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็มีตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับ นี่ สวยๆนะครับผมโลโก้ต่างๆมาครบนะครับ สภาพโคมไฟเบรกนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ตัวกะระยะมาให้ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะครับ นะครับโลโก้นะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็น iVTEC นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับตัวแก๊ส CNG นะครับผมนี่โลโก้บ่งบอกนะครับว่าตัวนี้ติดตั้งนะครับตัวแก๊สมาจากโรงงานซึ่งมั่นใจการันตีได้นะครับว่าจะปลอดภัยกว่าที่เอาไปติดเองข้างนอกนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงที่เราเติมเชื้อเพลิงกันนะครับ สำหรับจุดเติมเชื้อเพลิงนะครับ สามารถเติมในช่องเดียวกันได้เลยนะครับผมก็ถ้าเป็นแก๊สนะครับก็จะเติมช่องนี้นะครับน้ำมันเติมช่องนี้นะ ซึ่งถ้าเราไปติดตั้งแก๊สเองข้างนอกนะครับ บางครั้งต้องไปเติมด้านใต้นะครับใต้รถแบบนี้เลยนะครับ มันจะ ไม่เหมือนกันนะครับนี่ ที่บอกว่านี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นแก๊สเดิมๆโรงงานนะครับ สเปคนี้ติดแก๊สมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ไปติดเพิ่มจากด้านนอกมานะครับนะ สำหรับคนที่ อาอาจจะไม่ชอบตัวแก๊ส CNG นะครับ ก็อาจจะมองผ่านตัวนี้ไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมบอกได้เลยว่า เป็นรุ่นที่ประหยัดค่าเชื้อเพลิงประหยัดค่าใช้จ่ายในยุคนี้ที่น้ำมันค่อนข้างแพง แล้วก็บางคนยังไม่อยากออกรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งยังไม่มั่นใจในตัวรถไฟฟ้านะ ผมคันผมว่าคันนี้ แนะนำได้น่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายของเขาไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตนะครับ สักตัวไม่มีขยับนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับเกียงๆพวกตาปั๊มต่างๆนะครับ ยังอยู่เห็นชัดๆนะครับ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็จะค่อนข้างนะครับ ลดทอนไปสักหน่อยนะครับ เนื่องจากนะครับใช้พื้นที่ในการติดตั้งแก๊สนะครับ นี่ นะครับ ก็จะ แลกมากันซึ่งความประหยัดนะครับผมแล้วก็ สูญเสียพื้นที่การใช้งานไปเล็กน้อยนะ แต่ว่าพวกกระเป๋าอะไรก็สามารถเก็บได้เป็นปกตินะครับ นี่ มาดูในส่วนของผิวพรรณฝั่งนี้นะครับ นะครับ ได้เป็นสีขาวแบบนี้ด้วย ผมว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าเลยนะครับ สวยงามด้วยนะครับ รถก็ ดูไม่นะ ไม่ดูล้าหลัง ไม่ดูเก่านะครับ ผมว่าก็ยังดูทันสมัยอยู่นะ ในยุคนี้ สำหรับตัว Honda City นะครับ เมื่อมาวิ่งในยุคนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ว่ากระจกตัวนี้ผมเรียนแจ้งไว้ก่อนนะครับ กระจกของเขาจะไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นแบบกางเองนะครับ ก็คือต้องต้องกางเองแบบนี้นะครับ นี่ แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ต้องพับก็ได้นะครับ ผมเวลาไปจอดนะครับ นะครับ อ่า คันนี้น่าจะเป็นเจ้าของเดิมเขาน่าจะเป็นผู้หญิงขับนะครับ มือเดียว รถมือเดียวนะ เพราะว่าเนี่ยครับ ตัวสครับเพจ Hello Kitty นะครับ น่าจะเป็นผู้หญิงนะ ไม่น่าจะเป็นผู้ชายนะครับ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันต่อนะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีเบจนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยฉีกขาดใดๆนะครับผมเบาะก็ยังตึงๆนะครับ ใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะสำหรับตัวเบาะนะครับ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ในส่วนของโหมดเครื่องเสียงต่างๆ ก็ปรับที่ซ้ายมือได้เลยนะนะครับ เครื่องเสียงก็ต่อ ยู เอส บี นะครับ หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผมเผื่อต่อพวกโทรศัพท์นะครับ ก็ยังเล่นระบบมัลติมีเดียได้นะครับ ถึงจะเป็นรถในปี สองพันสิบสอง นะครับ แอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับ ก็ควบคุมความเย็นแรงลมนะครับ แล้วก็ปรับโหมดได้ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างกันเล็กน้อยนะครับ นี่รอยมาร์กสีแต้มสีนะครับ ตรงที่หัวน็อตนะครับ ยังอยู่นะครับ เดิมๆโรงงานหัวน็อตด้านแก้ม ไม่เคยมีการขยับนะครับ รวมถึงฝั่งนี้ด้วยนะครับ สติกเกอร์นะครับ ต่างๆจากทางโรงงานนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เบาะของฝั่งผู้โดยสารนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่ฉีกไม่ขาดไม่แตกไม่ร้าวนะครับ แต่ว่านะครับ ผมมองแล้วค่อนข้างจะอาจจะสกปรกไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูแลทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ทีมช่างเขาทำความสะอาดให้ทีนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเบาะอาจจะสกปรกสกปรกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรื่องเล็กครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าตัว CNG นะครับผมกับตัวเบนซินนะครับเขาเสียงจะเป็นยังไงนะครับอ่านะครับ เสียงนิ่งๆกิ๊บๆเลยนะ ผมว่าอาจจะมีเสียงดังๆก็ตรงพัดลมเนี่ยครับนะครับ เป็นไง เลขไมล์แปดหมื่นห้าพันนะครับ คันนี้ใช้งานน้อยด้วยนะครับ เฉลี่ยวิ่งปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นโลนะครับ เป็นไงคันนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้อยู่นะครับนะดูคลิปนี้ให้จบนะครับ หรือว่านะครับ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับ เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์พลังงานหลักจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม ก็พละกำลังเหลือล้นอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวรถขนาดไซส์นี้นะนะครับ รอยซีลต่างๆของเครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มมานะครับผมทุกอย่างยังปกตินะครับ พวกรอยมาร์กสีต่างๆนะครับ จากทางโรงงานยังอยู่ครบนะครับ นะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างบอดี้นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ ตรงเบ้าโช้คนะครับ ยังอยู่ครบเรียงตัวสวยๆนะครับ รถไม่มีการโดนแต่งมาแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตด้านในนะครับผม รวมถึงที่ฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตเกลี้ยงๆ ไม่มีร่องรอยการขยับหรือว่าพวกรอยเครื่องมือช่างมางัดมาแงะนะครับ สติกเกอร์ต่างๆที่ฝากระโปรงนะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์ตตะเข็บต่างๆนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ หัวน็อตทุกจุดไม่เคยขยับนะครับ ด้านแก้มที่ฝานะครับ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกาใดๆนะครับผม มาดูในส่วนของคานด้านหน้านะครับ คานด้านหน้าของเขาอินเตอร์เดิมๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ เครื่องด้านหน้าอยู่ในสภาพเดิมๆ แล้วก็ใช้งานน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้กับเจ้าตัว Toyota City ขอขออภัยด้วยครับมาเรียกแบรนด์ผิดเป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า S อ่าขอว่า หนึ่งจุดห้า V CNG นะครับ เดิมแท้ของโรงงานเลยนะครับ กับราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจนะครับผมรีบติดต่อเลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับ อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับ ยังไงเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับ รบกวนพี่ๆ กดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ